โรงเรียนเป็นส่วนหนึ่งของระบบการศึกษา ฉะนั้นระบบการศึกษาที่เราเราอยากเห็นก็คือว่ามันไม่ใช่โรงเรียนที่ทำหน้าที่จัดการศึกษาแค่อย่างเดียว แต่มันมีผู้ปกครองมันมีชุมชนที่เข้ามาจัดการด้วย
การจัดการการสอนจะให้ประสบความสำเร็จเนี่ยในชีวิตของเด็กเนี่ยเขาต้องหนึ่งอยู่กับโรงเรียน สองอยู่ที่บ้าน สามอยู่ที่ชุมชน
สาเหตุที่ว่าพ่อแม่เนี่ยควรจะมีส่วนในการช่วยในเรื่องการเรียนรู้เรื่องการศึกษาเนี่ยค่ะ เพราะมองว่าลูกไม่ได้เติบโตเฉพาะในโรงเรียน
พื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ซึ่งตามพระราชบัญญัติเนี่ยมันมีบทบาทอยู่สี่บทบาท ซึ่งบทบาทที่หนึ่งก็คือหนึ่งการมาเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา โดยใช้นวัตกรรม นะครับตัวที่สองก็คือว่าการผลิตเนาะผลิตและพัฒนานวัตกรรมการศึกษา อันที่สามคือการลดความเหลื่อมล้ำ อันที่สี่คือการผสานเครือข่ายที่เข้ามาร่วมทำงาน ในพื้นที่นวัตกรรมจังหวัดสตูลซึ่งเรามีมีแนวคิดในการพัฒนานวัตกรรมนอกซึ่งนอกจากที่เดิมที่เราใช้โครงงานฐานวิจัยเป็นนวัตกรรมหนึ่งในการทำงานที่ใช้กับครูโรงเรียนที่ทำเป็นให้เป็นเครื่องมือที่เด็กหาความรู้ด้วยตนเองผ่านกระบวนการวิจัย แต่ และก็อีกนวัตกรรมหนึ่งคือการพัฒนาให้ครูสอนในสาระวิชาปกติที่ให้เป็น Active Learning ซึ่งก็เราก็ได้มีการขับเคลื่อนให้เกิดนวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมา และอีกนวัตกรรมหนึ่งที่พื้นที่นวัตกรรมจังหวัดสตูล ขยับอยู่ก็คือว่าการพัฒนาให้เกิดครูสามเส้า
ผู้ปกครองเนี่ยค่ะเป็นส่วนสำคัญมากในการที่จะมีส่วนช่วยให้เด็กช่วยผลักดันให้เด็กเนี่ย ได้เรียนรู้ได้ศึกษาอย่างเข้าใจ แล้วก็มีพัฒนาการในการพยายามเสริมทักษะตัวเองนอกจากการเรียนรู้ในห้องเรียนได้ดีมากขึ้น โดยการที่แบบว่าเปิดกว้างเปิดกว้างเลยค่ะเริ่มแรกเปิดกว้างให้เด็กได้มีโอกาสในการแสดงความคิดเห็น ในการบอกในการพูด
ถ้าเราอยากจะให้เด็กเนี่ยมีความอยากรู้ คุณครูต้องกระตุ้นนะคะ กระตุ้นเด็กตั้งคำถามนะคะ ถ้าเด็กเขาคิดไม่ได้ต้องฝึกเขาให้คิดตั้งคำถาม แล้วก็หาข้อสงสัยนั้นให้ได้นะ มันถึงจะเอ่อเป็นการการเรียนรู้ที่ที่ พัฒนาเด็กได้สมบูรณ์นะ คิดว่าอย่างนั้น คือผู้บริหารรุ่นใหม่เนี่ยไม่ควรที่จะไปเน้นแต่เนื้อหานะ ไม่ไม่ควรแต่ไปเน้นแต่เนื้อหา แต่ควรจะเน้นให้เด็กได้ฝึกคิดอ่าไม่ใช่ว่าเนื้อหาไม่สำคัญ แต่ว่าประสบการณ์เป็นสิ่งสำคัญ
คือเด็กก็จะมองแค่ว่าครูเป็นบุคคลสำคัญในการถ่ายทอดเท่านั้น ซึ่งพอจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้น สถานที่จริงต่างหาก การเรียนรู้ที่เด็กไปผ่านสถานที่นั้นๆต่างหากเป็นตัวสื่อสารให้เด็กได้เรียนรู้ของจริงนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งรู้ว่าบทบาทของครูที่จริงแล้วมันไม่ใช่แค่ คนถ่ายทอดแค่คนเดียว ซึ่งก่อนหน้านี้เด็กก็จะคือไม่ทราบอะไรก็ถามแค่ครู แต่พอพอพอเรามาเปลี่ยนการเรียนรู้แบบนี้คือเด็กสามารถหาความรู้ได้ได้โดยกว้าง ได้ได้ได้หลายรูปแบบได้อาจจะเป็นคนในครอบครัวเขา หรือว่าชุมชนของเขา หรือว่าสถานที่ต่างๆที่เขาสามารถเรียนรู้โดยครูเป็นคนแนะนำให้
ฉะนั้นระบบการศึกษาที่เราเราอยากเห็นก็คือว่ามันไม่ใช่โรงเรียนที่ทำหน้าที่จัดการศึกษาแค่อย่างเดียวแต่มันมีผู้ปกครองมันมีชุมชนที่เข้ามาจัดการด้วย ตัวกิจกรรมครูสามเส้าเราก็เลยออกแบบว่าให้พ่อแม่ มาทำหน้าที่ในการเป็นครู ซึ่งพ่อแม่ก็มีชุดความรู้ในเรื่องอาชีพพ่อแม่มีความรู้ในเรื่องของงานบ้านงานเรือน เราก็เลยออกแบบว่าให้งานบ้านงานเรือนงานอาชีพเนี่ยน่าจะเป็นเป็นกระบวนการเป็นนวัตกรรมหนึ่งที่พ่อแม่สามารถสอนได้ที่บ้าน แต่การสอนของพ่อแม่ในเรื่องของทั้งอาชีพและก็งานบ้านเนี่ย ทำยังไงให้สะท้อนกลับมาสู่โรงเรียนกลับมาเป็นเขาเรียกการวัดและประเมินผล มีคะแนนให้กับเด็กนักเรียน ฉะนั้นครูสามเส้า ซึ่งเป็นคนที่ต้องมาทำหน้าที่ในการจัดการศึกษาเพื่อไปตอบโจทย์ของความคิดว่าโรงเรียนเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะชีวิตก็คือส่วนหนึ่งครอบครัวก็คือส่วนหนึ่งชุมชนก็ส่วนหนึ่งการเรียนรู้โลกกว้างก็คือส่วนหนึ่งมันไม่ใช่แค่โรงเรียนอย่างเดียวที่จัดการศึกษา